สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาที่ Buttermere Lake Buttermere นะคะ วันนี้คนเยอะหน่อยอากาศดี ก็เรามาสายด้วย ก็เลยเริ่มมีคนเยอะ ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตก นี่ก็จะเป็นทะเลสาบ Buttermere เดี๋ยวเราจะเดินรอบทะเลสาบนี้นะคะ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสองชั่วโมง ประมาณเจ็ดกิโลอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน บายนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำไหลมาทางนี้ ไหลจากทะเลสาบเข้าไปในหมู่บ้าน น้องแกะ ตอนน้องแกะ นี่จะเดินรอบทะเลสาบนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเดินขึ้น ทางเดินรอบๆทะเลสาบ วันนี้ขับรถกว่าจะมาถึง โอ้โห ทางทรหดมาก เขาว่าไปบ้านแม่กำปอง ขุนช่างเคียนโหด หรือหลายๆที่ที่ว่าโหดในประเทศไทย <laughs> เราว่าที่นี่โหดกว่า เพราะว่ามันเป็นทางเหมือนทางที่เขาใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาขี่ม้า ขี่ม้า เทียมกรีเทียมม้าอะไรเขาเรียกอะไรนะ อืม ที่เขาเรียก จะเป็น ภูเขาที่เขาไปเดินกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถนนทางเดิน แบบ ไม่ต้อง ใช้แรง ไม่ต้องเหนื่อยมาก แค่เดินรอบๆ ทะเลสาบ ธรรมชาติ ก็เขียวชอุ่ม แบบนี้ อ่า หลังจาก พักทาน แซนด์วิชแล้วก็เดินต่อนะคะทุกคน ตรงนี้ชายหาดนี้ ที่แรก เรามานั่ง มีกันแค่สองคน แต่ หลังจากนั้นก็มีคนแบบ มากันเต็มเป็นสิบ <laughs> แทนที่จะได้ความสงบ ก็เลยได้เสียง เจี๊ยวจ้าวเสียงหมาเห่า แต่ว่า ก็ไม่เป็นไร ถือว่าแชร์กันไปเนาะ โอเค เดินไปกันต่อเลย Let's go ไปชีพนะก๋วยเตี๋ยว ไปกันต่อเลย จะเดินเข้าไปใน ป่าสนแล้วนะคะทุกคน บางคนก็จะเดินข้างบน แต่เราเดินข้างล่าง เลาะเดิน เลาะทะเลสาบ Another one.
Oh yeah, yeah.
Waterfall in front of us, but
Good one as well.
Wood. ไปไปเดินกัน เราจะเดินเข้าไปในป่า ดูสิ กว่าจะถึง อืม Let's go. แล้วเราก็มาถึงทางตันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องกลับไปทางเดิม หมดสุดทาง ก็จะประมาณอีกหกกิโลนะหกเจ็ดกิโลกลับทางเดิม สุดทาง อ๋อ แต่ เดี๋ยวก่อน เรามีทางลับ ที่จะไปกัน นี่ไงทางลับ ต้องเข้าไปในอุโมงค์นี้ ตามกันมาเลย มองไม่เห็นอะไรนะคะทุกคน มืดมาก น่าจะน้ำขัง เออ น้ำท่วมเดินผ่านน้ำ แล้วเราก็ออกมาอีกทาง คนเขากำลังเข้าไป น้ำท่วม แล้วเราก็ผ่านมาอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบแล้วนะคะ นี่ก็ใกล้จะจบเส้นทางแล้ว ดูแดดออกฝั่งนี้ โอ้แดดออก บอกตรงๆว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมา คนยังไม่เยอะขนาดนี้ แต่มารอบนี้ คนเยอะ นี่ขนาดไม่ถึงช่วงหน้าร้อนเลยนะ
Bloody what's going on here? I think you're one of those time time travellers.
I think Chow and Barry can do this. มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ใกล้จะบรรลุเป้าหมายแล้ว ดูวิวซะก่อนฝั่งนี้นู่นน้ำตกข้างบนนะโอเค ไปกันต่อเลย อีกไม่ไม่นานแล้ว ใกล้ละ